ดีครับพี่น้องเฮ็ดหยังกินแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ไร่เด้อพี่น้องจ้า
ว้าคักแท้วะ
ว้าเขียวบ่พี่น้องจ้า
เขียวคัก
เบิ่งนั่นนี่แกงเป็นหน่อๆเลย
ปาดโตโอ้โหตำข้าวเบื่อกับพริกดิบใช้ใช้พริกกะเหรี่ยงด้วยนะครับ โอ้อันนี้ก็จิโปมพี่น้องเลยจิโปมนี่ทำการคั่วทีหลังคือเป็นจั่งใดนี่
บ่ได้ขั่วแล้ว
โอ้
สิแกงใส่หน่อไม้
โอ้ครับ
แต่บ่ได้ใส่เบิดดอกพี่น้องใส่น้อยหนึง
ครับผม อันนี้ผักกระแยงพี่น้องเลย
อืม
กับกับบักบวบนั่นว่าล่ะเห็ดหูหนูกับผักผักเข็มเอาพี่น้อง อันหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ไร่อย่างดีที่หลายแม่นบ่
หน่อไม้ไร่จ้ะ
เอาใส่เลยใส่เข้าไป ใส่ข้าวเบื่อเข้าไปข้าวเบื่อที่เราตำนะพี่น้องเอ้ยควรอูดเอาอยู่พี่น้องบ้าดมันไฟทันได้พี่น้องโอ้ยเฮ็ดเตาถ่านคักเอาพี่น้องใส่กิโลลงไป
พอไม่เอาไว้ให้ละหน่อย
ใส่ส่ำนี้ก็พอโอเคครับของมักเพิ่นข้าได้ปั่นกับน้องโยนบ่
จ้ะ
<laughs> เอาโอเคครับเบอร์โอเคฟองครับใส่เห็ดเข็มเข้าไปครับ
เห็ดเข็มเห็ดหูหนูพี่น้อง
อืม
ใส่ลงไปเลย
เอ้ยมันนั่นมันยามฝนพี่น้องเอ้ยมันก็เมียนแล้วก็ซ้ำเมียนนะครับฤดูฝนเพิ่นน่ะใส่ปลาแดกเข้าไปปลาแดกของคุณชมอืมคักปานยังควรอูดเอาเลยพี่น้องเอ้ยใส่หยังเข้าไปแล้วแม่นั่น
ใส่บวบพี่น้อง
ใส่บักบวบพี่น้องเอ้ย
ใส่แป้งนัวด้วยบัด
แป้งนัวมันเลยครับไอ้เบิ่งมุมนี้เลยพี่น้องคนบ้านนอกเข้ากันทั้งที่แล้วครับใส่บวบเข้าไปใส่แป้งนัวด้วยข้าวพี่น้องมาเนี่ยซิมเป็นยังไงแม่
อ่าที่โทษพี่น้อง
เป็นยังไงมันบ่แซ่บ
จังซี
บ่ขนาดบ่เผ็ดอยู่ไกลก็ดอกกระเดียควรยังมาหาพี่น้องเอ้ย
่ เบิ่งหม้อเนี่ยพดบอกบอกอยู่พี่น้อง
อ่าผู้ดีควรหนีผู้ให้ควรใส่คือวางไหนก่อน <laughs> เพิ่นว่าแม่นล่ะผู้ให้ควรหนีผู้ผู้ให้ควรหนีผู้ดีควรใส่เนาะ
อืม
เอ้ยสุดยอดพี่น้องฮะพี่น้องบ่เนาะอ่าโถใส่ผักกะแยงตัวบัดว่าโอ้โหสวบโอ้ยพี่น้อง
สะแยงเนาะใบใหญ่ใหญ่
เอามายังอีกบัดนี้
เผาสตอ
ไปได้สูตรนี้มาแต่สาย
จากพี่สาวคนสวยข่อย
เอ้ยเผาสตอได้พี่น้องลองเบิ่งได้พี่น้องสุดยอดคือกันเอาพ่อเราไปแม่บัดนี้ ประมาณใดไหมพี่น้องมึงดูเจ้าประมาณใด
จ้าจ้าจ้า
สิได้กินเต็มใจ
ของเจ้า
นี่ละค่ะ
เลยเด้อพี่น้องเลยแกงหน่อไม้
อ๋อเอาพ่อว่ามันนั่น หอมๆเนาะ
จ้า
โอเคครับ ป้าดแกงน้ำมันเรียบร้อยพี่น้อง สุดยอดเลยแล้วก็สตอ เผาหรือว่าย่างก็ได้ครับ อันนี้สองถ้วยได้จีละ ป้าดมึงดูพี่น้องเลย อันนี้ตานี่ไม่ได้ยังโบราณนี่บอกพี่น้องนะนี่
ที่ปุ่ม
เอออย่ามันคือขี้เข็บไปเงินเหลียวเบิ่งเจียม เอามาเนี่ยพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมากินน้ำกันจ้าบ้านนี้
เอาเอาเอาเออ ไอ้ซูบอลตะเสียงก็ได้
สวัสดีครับ
อะไรลูก
แกงหน่อไม้เด้
มาค่ะมาพ่อไปเอาลูก
อ
มาให้นี่ละ มามามาอยู่ครับพอแล้ว แบบไอ้เหี้ยกินเอา
มาย่อยมานั่งพี่ ไม่ตุนนั่งค่ะอร่อยมากทั้งพี่ กลาง มาเลยพี่น้องจ้า
ไปกันที่ที่เบิ้งหน่อย
มันจะแม่มันสุดยอดแกงน้ำไม่ไหลนี่แหละจ้ะ
เดี๋ยวหวย ไป
แกงน้ำไม่ไหลมันจะไหลกันนี้ซะละ
นั่ง
อืม
ไล่กันนี้บ่ได้ได้เฮ้ย
เอา
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อืม
มาเด้อกินข้าวกับแม่ตูนเด้อร่วมมิตร
เอา เอาเห็นเห็นได้สามสาวก็ได้เนาะ
บ่เห็นสองสาวเขาก็ได้ดอก
จ้า
เว้ย
แม่ตูนเห็นคู่มือ
เอาเอา เอาเอาเอา
แม่ตูนแกว่า
ใส่ละติเขาบัดนี้
เด้
อืม
ได้ยินเสียงก่อน
เอาแม่
อืม
แม่เอา
เอาแสบๆน้องตรง
เอาเอาเดินเอาพ่อ
หนึ่งหนุ่มกับสามสาวพี่น้อง
กินกันนี่มันเขาเหนียว
อาดเข่าก็ฮอนๆนะไอคนคน
เออ
อืม
อืมเกือบความพี่น้องเอ้ย
อืม
ยังอีก
เกือบบ่ได้กิน
โอเคครับ
อ๋อ
เอาอันเดียว เอานี่ไงอันนี้
ล่มเลย
ไม่มีหลายอันแท้
จักหลายทอดโพด เอาเด้อพี่น้องเด้อ แท้แท้แกงหน่อไม้หลายซำได้
เอา
ใครบ่ทันได้กินอย่าพลาดเสียใจเด้อจ้า
ผู้ใดบ่ได้กินฝีมือแม่ครัวมนน่ะ
อืม อย่าพลาดเครียด
อยากกินน่ะมาเลยจ้ะจัดให้
ถ้าจะอยากต้องมาพี่ อำเภอแกงบ่อกุ้ง
แซ่บ
แกงกับแกงหน่อไม้หลายพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย
แกงใช้แม่งจีโป่มด้วย
อืม
เอาพริกล้อกับพี่น้องเอ้ยไม่ต้องห่วงเด้อผม
อืม
ซื้อมาจากคุณเบิด
อืม
อืม
มันหอมมักพริก
ทำมันหน่วยใหญ่แท้
แต่ทุก คือพี่เพื่อนห้องเขาพริกเขมรคนละงงเขาห้อง
พริกกะเหรี่ยง
กะเลียง
อืมเขาห้องเขมรไทยนี่นี่แต่จังหวัดระยองนี่
แล้วแต่บางบางคนเรียก มันมีหลายชื่อ
อืม
อันนี้ชื่อมันจริงๆนะพริกกะเหรี่ยง
อืม
พอว่าเอาพันธุ์มันปลูกมันอืม
โอ้ลูกแดงเหรอครับ
อืม มีอยู่แล้วหมวกแดงเนาะ
อืม
เอาไปปลูกเอาพันธุ์มัน
สองสามเม็ดก็พอแล้ว
อืม สองสามต้นก็กินบ่ได้
อืม
อืม ทำไมแซ่บค่ะ
อืม
มีอันนี้พร้อมเขาปวดน้องหลายคือกันนะคะ
จิโป่ม
เป็นอะไรเข้ากัน
แซ่บค่ะ โอ้เห็ด งมเห็ดอยู่ผู้เดียวเนาะ
อือ
โดนทิ้งพี่น้อง
เขาเป็นแม่ครัวเนาะ กินเพียงนะเอามืองมเลยพี่น้องเอ้ยแต่มันสาด
โอ้ยผู้เฒ่าอยู่นั่นสั่นล่ะ
อืมไอ้ตูดน่ะก็งมบ่งมมันกินบ่แล้ว
อืม
งมนี่คือว่าแซ่บรส
อ้าว โอ้โหเอาลีโล
อืมเอาละ
น้ำมันหอม
เคยกินบ่
เจ้ายังงุ้มหน่อย แม่ไอ้เพชรน่ะเราบ่เห็นหูเรางุ้มเลย
แม่นบ่
เราลุยเลยเราเห็น แล้วว่ามึงมึงจะขี้เดียดกูเด้อเราอะขี้เดียดเห็นหยัง
อืม
อันนี้คือการอยากกินเดียดเด้อเด้อ
คนละถ้วยแล้วข่อยก็ไอ้สุก
อือ เอาเหี้ยเด้อ
มาเด้อจากพี่น้องทั้งใต้ทั้งเหนือ
อืม
เมืองนอกและเมืองนาฮะ
ในประเทศในประเทศนอก
จ้า
มากินข้าวน้ำแม่ครัวมน
โอ้ สวัสดีครับบอสโปม
แม่ตูนประสุกน้องหล่าเด้อ
มันเหม็นนะมันนัว
หืม
มันนัวเหม็นอ่ะ
อ้าวแง่มันนะ
อืมมันเหม็นยังไง
หืม อ้าเผ็ด
มันปรุงจังหน่อยมันก็นัว
อืม
ซื้อเบิดก็ดีทำไมอ่ะ
อืม
ข่อยย่านมันแข็งข่อยเลยบ่ซื้อหลายข่อยคิดอยู่
บ่แข็ง หามาใหม่
ว่าเขาซื้อไปมันสิแข็งบ่
อืม
แล้วมันแข็งขึ้นมาอย่างอื่นน่ะ
เปิด
แต่เราข่อยเมาไปเลยสี่ห้าถุงหั่นน่ะ
อืม
นั่งกับพ่อได้เมื่อแล้วมันก็นั่งกระจอด
แม่น
นั่งเนี้ยของหมด
นั้นเขาติดมือมัน เป็นค่ะ
เข้าตลาดเมื่อวานแม่ค้าตาตีเบิดทุกคน
อืมโอ้
เป็นยัง
แหน มเบิ่ง
อืม
ซื้อเพียงก็ซื้อมิแต่ซื้อแต่อันหลายๆมา
อืม
เขาบ่เคยเห็น
ครับ แม่นเลย
คนไทยน่ะเขาซื้อเขาพ่อกิน
เทียนิดๆหิวมาลองตองแต่ง
อืม
ถึงใครเอามือ เงินซื้อไหม
เอาไปซื้อแค่กินวันๆเอาไปซื้อแจกพี่น้อง ลุงพลัง
หอมเป็นพ่วงมาจิ
อืม
ซื้อหยังคนมักซื้อหลายๆคนมักซื้อหน่อย เหลือกินจังว่าอิ่ม
แม่น ถูกต้อง นั่นแหละ อย่าหมักนั่นแหละ
อืมแซ่บคักเลย แกงเตาถ่านแล้วค่ะ
อืม
ไอ้นางก็ไปหางมเอาพี่น้อง บ่าวเพชรเพิ่นลงก็จะมง
อือหือ
แม่ตู้ก็ไปลงแล้วมื้อเพิ่นหมู่ ฝนก็ตกแย่ๆอยู่โอ้ย ไปลงน้ำเด้อ
ก็กินหน่อยหนึ่งหูค่อยยิบหูค่อยดับแล้ว
เอออันนี้ก็เป็นเพชรเขาเนี่ย
คอยได้ลูกหนึ่ง
<laughs>
กินลูกหนึ่ง กินพังได้ เผ็ดๆแล้วก็หยุดก็หายหายเอาอีก
มื้ออื่นจะต้มกระเปียกมากินดู
อืม
อืม
คนโบราณ
หม้อใหญ่ๆเอามายัง อื่นจะซื้อมาเด้อ
ก็ตั้งของหมอกในนอกนั่นน่ะ เอามาบวชเพิ่นเลยจิตั้งของกันเนี่ยมาบวชเลย
บ่ได้สนใจบ่ได้สนใจหมก
จริง นี่นั่นแหละ
อัน อันหม้อ
ตั้งมาซื้อมาแต่สเปนพอ
ต้องกินยามมื้อแลงข้าวเปียกนะ อืมอืมน่ะ
อืม
อื่นยังต้ม อื่นยามมื้อแลงยังต้ม
แล้วแต่ แล้วแต่มันกลัว ปลูกกินมันบ่ยาก
พอเห็นฉันเจ้าต้มเขาบอกตรงเลยบ่เป็นตาแซ่บ
ฮ่าฮ่าอ้าวหนูก็ตบประสานหนูเนี่ยนะ
อืม
อืม
ละน้อยสิ
อืม
อืม ต้มไปยาบ้านบ้านแล้วเนาะ
บอกตรงเลยเลยพี่น้องอีดี บ่เป็นตาแซ่บว่ะ
กินหมูบ่
ต้องให้แม่ครัวแล้วเนาะ
หมูบ่แซ่บกับเฮาแซ่บนี่แหละจ้ะ อันนี้อันยังบอกว่าเฮ็ดกินแต่ปากเองได้อยู่ก็ยังบอกเลยจ้ะ เฮ็ดให้หมูกินยามหมูติ เอาเด้อข้าวเป็นทู
อืม
พอชุกกับแขวบ่มีพี่น้องเอ้ยจานกินข้าว
ไปยัง เปิดแคว
เอาจานกินกับแกงหน่อไม้ เห็นจ้ะ
เรากินแบบนั้นบ่
อืม
อืมฟันไม่ดี
อืม
อันเราหายอ่ะ
แมว แมวกินเบิด
เรามีแต่ช่างหยาแล้วเนาะ อืมแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
วันหน้าบ่มีแห้งบ่เป็นเบิ่ง
อืม
อืมบ่เห็น
ลูกโดด ใส่บักอะไรบักพริกถุงหนึ่งค่ะพริกเบิดเลยอ่ะ
อืม
เนาะ
อือฮึ
ปานนั้น
ยี่สิบบาท
ปานนั้นว่าเอาเจ้าบ่เมื่อกินเนี่ยบ่ขอยเอาไว้ให้เจ้า เจ้าเฮ็ดผิดมันหมดหมดแป๊บเดียว
หน่วยแดงมันก็ขอกระโขกใส่ หน่วยเคี้ยวมันขอกระพึกใส่หม้อ
อืม เห็นแล้วเหรอ
อืม
อืม บาเผ็ดมียังกินแล้ว
อืม
นี่ละเรากินน้ำก้นแล้ว
เป็น เป็นสิแล้วอยู่บ่ล่ะ
แล้วถ้าเรากินแกงหน่อไม้อ่ะ อืม ถ้าแกงผักขี้เหล็กบอ แล้ว คอยประมักแล้วแกงผักขี้เหล็ก
อืม
เป็นไง
ฝนมันตกซื่อๆเขาบ่อยากกินมันเจ็บท้อง
อืมกินจะท้องอ่ะ
อืม
มันสม แกงผักขี้เหล็กคอยอ้อมโอ้ยคุย สามมือเขาอุ่นกินอยู่หั่นล่ะเนาะของหมักอะไรเด้อ
เด้อเนาะ เด้อยุง
คันปิดพัดลมแล้วมันมา
อืม
แซ่บอะไรมันคือบุปาก
เงียบปานนี้ก็แซ่บว่า กินอย่างเดียว กูหมูหมูอยู่ผู้เดียวเข้าเจ้าเว่ากันทางนี้เงียบกินอย่างเดียวพี่น้อง
อืม บ่เห็นปาก
อืม
ตักท้องถั่วโดยได้พะโล้
อืม
นะเอาโดดนะกระทั่งนี้นะนะ
อืม
สองคนตัวถั่วได้พี่น้อง ไม่ต้องตักตักเรือรวดพอ
น้ำไม่ไหลมันหอมพี่น้องเอ้ย
อืม
มันแซ่บค่ะ
ใช่ก็พักกันแย่งเนาะใช่ไหมครับ
เบิดเออ
เมื่อแล้ว
ทุกภาคเขากินสตอนะบอก อ้าวเขากินผู้เดียวเขาเบิดท้องฝักเบิดฟักหนึ่ง
เอาเลย เอาเต็มที่
คนมัก
บันมือเขาอยากเขาก็กินคือกันเด้อเห็นว่ามาโตค่ะ เมื่อได้บ่อยากก็บ่อยากได้ถ้าเมื่ออยากก็นั่งกินนั่งกินน้ำไปกินเขาน้ำเห็นบ่นั่งกินจ๊อกจ๊อกจ๊อกคืออยาก
กิน
อืมพักอืม
โลละร้อยห้าสิบพอซื้ออยู่บ่แพงหรอก
โดนนั่นเนาะ
อืม
โอ้ ปิดที่มาบ้าน
อืม
เออก็คิดสิบห้าบาทแล้ว
อืมเขาขายยังที่ยี่สิบ
ยี่สิบกับโลสองร้อย
ตามมากก็ได้
หมูเขาซื้อไปมันเม็ดใหญ่
นี่มันหมดมันหมดยามมัน
เม็ดบ่ค่อยใหญ่
นี่เอาไปเนาะ เห็ดตึงลิ้นน่ะ ไอ้ซ้ายกลางเว้นแล้วเลือกเอา มันเห็นก็ได้บอกอยากได้ก็เอามันจ้องมามันขึ้นเบิดกลางคืนในห้องเขา
อืม
บ่อยากลงเลยสักกี่ขั้น
อืม สิข้าลงย่านรถแน่รถก็หลาย
มันดึก เมื่อคืนน่ะบ่แม่นตีหนึ่งพุ่นติ หมองเฮาซื้อสตอน่ะ
อืม
โอ้เขายังขายอยู่
อ่านั่ง
ขายหมดคืนแล้ว
อืมนั่งนะรถเที่ยวทางตลอด
โอ้ นอนไหมเนาะนอนเฝ้า
เขาขายเห็ดข้างทางน่ะเต็มอยู่
ไปดิน
เห็ดดินเห็ดถ่าน
อืม
อืม เฮ็ดบ้านเฮา
ตีหนึ่งไปซื้ออยู่ใส่คือมี
ลำทาง
เขาจอดตามถนนเขาเห็นห้านติดเลย
แต่ว่ากินเขา
นอนเขาหันเลย
อืม
อืม
เขาติดไฟข้างในเนาะเขามีไฟเขาก็อยู่ได้อะ
เขาเฮ็ดเป็นพวกกันนอนไปเลย
อืม ยาวเหยียดแบบ อันนี้
โอ้
สะพานทะเลน้อย
พอนอนดอกแบบนะ
อืม
แบบมีหมู่นอนเนาะยาวต่อกัน
มี
อืม
ไป
เป็นสิบเป็นเช้ายาวเหยียดอืม
โต้รุ่งเลย
อืม
อืม
เขาเห็นแบบทางทะเลน้อยนะแบบนั้นแหละ มาขายคือกันหมดทุกอย่างขายเนี่ยก็ขายคือกันมันก็จะได้ขาย
ขายพวงมาลัยก็เรียงกันมีแต่ผู้สาว
เออจักคุยซื้อไปได้
มีแต่ผู้งามๆขายพวงมาลัย
แบบเดียวกันสิ
บ่าวเพิ่นก็อยากแวะซื้อ
อืม
<laughs> ก็เห็นผู้สาวเพิ่นอยากแวะซื้อพวงมาลัยเหรอ
อืม
น้องชายก่อนมักได้ผู้สาว
อืม
อืม
กันใกล้ห้อยผู้สาวแล้วเอื้อยเอื้อยเอื้อยจะแน่มึงดูนี่ อืมเอื้อยก็เออเออฮะ คันคันจอดกินข้าวกับเอื้อยเบิ่งแน่มีผู้สาวบ่ห่านนี่ว่าซั่นแม่เอื้อยแบบมีมากินข้าวว่านนี่ส้มตำกับไก่ย่างเด้ เริ่มไปใกล้โอ้ยผู้สาวหยังผู้สาวลูกหนึ่งว่าซั่น
สาวเฒ่า
สาวเรือหน่อย
อืมผู้สาวลูกหนึ่งบ่ว่า เอ้าตัวอยากได้ผู้สาวว่าเอื้อยก็บอกได้ผู้สาว เอาหยอกว่าเพชรแล้วมักว่าหยอก
พอมีแห้งเหรอ
อืม
เป็นผู้สาวพอมีแห้ง อยู่น้ำอีเถาโดนแล้ว
แล้ว แล้วเทื่อเฮารับอยู่นี่นะเอื้อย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 ปุ๊บมันจะตื่นแต่ใด เจ้าก็สะดือสิเดลุกมาแล้วเพิ่นว่าพื้น
ไปน้ำลาว บ่เงาไอ้เพชรเราบดทางสุดทางถ้าผู้ใดมักเว่าลาว ข่อยพอบ่มักเว่าลาว
อืม
อืม
แม่นต้องล้มแม่ขับรถ ย่านมันง่วงนอน เจ้าบ่ต้องย่านนะเอื้อยเอื้อยไปทางเฮานี่ก็ว่าอีกเพิ่นก็ <laughs> เดี๋ยวนอนโลดว่าซั่นบ่แล้วข้อยก็บ่นอนแล้ว มันจะมาหน้าแล้วนอน
พ่อมันเน่าพ่อ อืมมันเน่าแล้วจะเอาหลังไม้เห็นเบิด
อืม อืมเราอิ่มแล้ว
งั้นพี่น้องเพิ่นเบื่อแล้ว
อืม
สำหรับคลิปนี้ละครสั่นเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ
อืมแม่น
อะไรเพชรงานอ่ะคืองานหนาไอ้แงง
ครับ
มองจักคือกันอันนี้ก็ได้
พ่อไม่กินหนาค่ะสวัสดีค่
สำหรับคลิปครับ
สวัสดีจ้
ะ
สวัสดีค่ะ
า
อย่างนี้ตะเกียงครับมันมันกินสุกเข้าไปตุนก็ได้
โอ้ยสบายใจอุลา